คุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีผู้นำสุนัขนะครับไปปล่อยในวัดท่าราชชัยศรีกว่า 100 ตัวขณะที่สุนัขบางตัวก็มีนิสัยดุร้ายสร้างความเดือดร้อนให้กับพระสงฆ์และญาติโยมที่มาทำบุญทางด้านเจ้าอาวาสวัดก็วิงวอนให้มีการดูแลเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงให้มากกว่านี้แทนการเอามาปล่อยจนกลายเป็นภาระของวัดติดตามพร้อมรายงานในเข็มทิศข่าววันนี้ครับ
แน่นอน มีความเดือดร้อนเกิดขึ้น จากที่ ปัญหามีสุนัขเยอะในวัดของเรา ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาหาร ที่มันไม่ทั่วถึง แล้วก็ เรื่องของ อุจจาระมันเยอะ น่าเกลียดน่าอะไรอย่างประมาณอย่างนี้นะ ส่วนหนึ่ง สองอย่างแล้วเนาะ แล้วอย่างที่สามก็คือเรื่องที่มัน ไม่เป็นมิตรกับญาติโยมอาจจะต่างถิ่นแรกๆนะก็คือเวลาเห็นมันก็จะเห่าก็จะอะไรวิ่งเข้าใส่คนก็กลัว นะก็คือมีมันเคยก่อปัญหาขึ้นมามันกัดญาติกัดโยมอยู่เหมือนกัน ทีมันกัดแล้วญาติโยม ก็คือเขาก็ไม่กล้าเรียกร้องความเสียหายอะไรเพราะเป็นวัดเนาะ
พระครูสังฆรักษ์ชุมพลโชติธรรมโม เจ้าอาวาสวัดท่าราชชัยศรีบ้านดอนบ่มตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยถึงปัญหาสุนัขจรจัดที่มีอยู่เต็มวัดมากกว่า 100 ตัว ว่าขณะนี้พระสงฆ์สามเณรรวมไปถึงญาติโยมที่มาทำบุญจากต่างถิ่นได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน เพราะที่ผ่านมาพบว่าสุนัขแม่ลูกอ่อนบางตัวหวงลูกวิ่งไล่กัดญาติโยมที่เข้ามาทำบุญรวมทั้งวิ่งไล่เด็กที่เข้ามาเล่นภายในวัดหลายครั้งซึ่งจากการนำเสนอข่าวที่ผ่านมาทำให้ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นติดต่อลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยการฉีดวัคซีนและทำหมันให้แก่สุนัขในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้
มีโอกาสอย่างไรที่เราจะช่วยกันเพราะว่าวัดเป็นสถานที่ ในการทำบุญของญาติโยม แล้วก็จะไม่ นำสุนัข มาปล่อยเพื่อที่จะให้เป็นภาระทางวัดต่อไป มีแค่นี้มันก็หนักแล้วอย่าเอามาปล่อยอีกเลย <laughs> ขอร้องญาติโยมเมื่อก่อนนี้ก็มาปล่อย 3-4 ตัว <laughs> ก็เป็นปัญหาเนาะอยากจะขอฝากว่า ไม่ควรที่จะนำมาปล่อยเพราะจะเป็นภาระถ้าเราเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงให้มันสุดๆไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่ควรที่จะเอามาเป็นภาระของพระเณรต่อไปก็ขอฝากไว้อย่าง
ขณะที่ชาวบ้านที่มีบ้านเรือนติดกับวัดแห่งนี้และได้เข้ามาทำบุญที่วัดเป็นประจำกล่าวว่าตนเองได้รับเลี้ยงสุนัขจรจัดที่ออกมาหาอาหารกินประมาณ 5-6 ตัวทุกวันและได้ดูแลฉีดวัคซีนและทำหมันให้โดยใช้เงินส่วนตัวของตนเองออกเพราะตนเป็นผู้รักสัตว์อยู่แล้ว ทั้งนี้ได้บอกแก่ผู้สื่อข่าวว่าฝากบอกไปถึงผู้ที่นำสุนัขมาปล่อยให้ช่วยคิดสักนิดก่อนนำสุนัขมาเป็นภาระให้ที่วัด
ก็อยากจะให้คนที่เอามาปล่อยอ่ะ ช่วยคิดสักนิดถ้าไม่อยากเลี้ยงก็ไม่ต้องเก็บไปเลี้ยงไม่ต้องเอาไปเลี้ยงถ้าเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ตลอด เลี้ยงให้ตลอดไม่ใช่ว่าเห็นมันตัวเล็กๆมันน่ารักก็เก็บไปเลี้ยง เลี้ยงเสร็จพอมันโตขึ้นมาหน่อยก็ไม่สนใจมันละก็เอามาทิ้งไว้ ก็เป็นปัญหาให้ที่วัด
ทั้งนี้เจ้าอาวาสวัดท่าราชชัยศรีได้ขอความร่วมมือผู้เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรให้การดูแลเอาใจใส่และมีความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงให้มากขึ้นแทนการนำมาปล่อยให้เป็นภาระของคนอื่นซึ่งนับวันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นกลายเป็นภาระของวัดและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ญาติโยมที่มาทำบุญ วิชัยเขียวคำถ่ายภาพ Sangyoke เจริญวิภาสทีมข่าว KTV รายงาน